กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สองหมื่น แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะทำการแลกเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ หนึ่งพัน แต้มนะครับ แล้วก็เป็น ห้าพัน แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ เพื่อที่จะหาตัวอะไรแล้วก็แต้มชิ้นส่วนนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันอังคารนะครับ อี เอ ได้ทำการนะครับ เปิดการ์ดนักเตะในส่วนของสัปดาห์ที่สอง มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตำแหน่งกองหน้า เอ ที นะครับ ก็น่าจะเป็นเคนนี่ดันกรีดนะครับ ในส่วนของกองกลาง ซี เอ็ม นะครับ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลุดกุลิตนะครับนะ น่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับ แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ น่าจะเป็นชไมเคิลนะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ อันนี้เป็นนักเตะที่จะมีเข้ามาในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เก็บแต้มชิ้นส่วนไว้นะครับ ก็รอแลกได้เลยนะครับ ผมคาดการณ์ว่านะครับสำหรับแต้มชิ้นส่วนที่จะใช้แลกกุลิตนะครับ น่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนนะครับสำหรับใครที่เตรียมชิ้นส่วนไว้แบบเพียบพร้อมแล้วนะครับ ก็รอจัดได้เลยนะครับ วันพฤหัสนี้นะครับนะลูกุลิตเข้าแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับ ก็รอได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะทำการแลกเปลี่ยนนะ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมก็ ยังไงก็ต้องแลกแหละนะครับสำหรับลูกุลิตเนาะในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับนะ ก็แต้มชิ้นส่วนที่สะสมไว้ตอนนี้ก็คือมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ชิ้นส่วนนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับที่สะสมมาก็น่าจะประมาณสักเกือบๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ถือว่าเยอะนะ ซีซั่นนี้นะครับนะสำหรับกิจกรรมนะครับฟุตบอลนะครับ ก็ถือว่า หาแต้มชิ้นส่วนได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่น้องสายฟรีนะครับ มีแต้มชิ้นส่วนเท่าไหร่กันแล้วนะครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ แล้วก็จะแลกหรือเปล่าครับลูกุลิตที่จะมีเข้ามาในวันพฤหัสนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีมของเราตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ตำแหน่ง แอล บี นะครับ อัลฟองโซ เดวีนะครับนะ มาแทนเป็นโรเบโต คาร์ลอสนะครับนะ สำหรับอัลฟองโซ เดวีนะครับ ผมเลือกที่จะซื้อตัวมาตีเม็ดนะครับ นี่ครับ ราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ แอบเสียใจสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันร่วงนะครับ ผมนะสำหรับอัลฟองโซ เดวีนะครับ ซื้อมาในราคา สี่พันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ไปดูตอนนี้นะครับว่าราคาเท่าไหร่กันแล้วนะครับ นี่ครับ ผมซื้อมานะครับ น่าจะเป็นเม็ดน้ำเงินนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยราคาร่วงมากๆเลยนะครับ ซื้อมา สี่พันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ แต่ว่าเม็ดส้มตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สี่ พันเก้าร้อย เอ็ม นะครับก็ถือว่าราคาขยับลงค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าจะมีนักเตะใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของโทนี่โค้ดนะครับก็ราคาร่วงเหมือนกันนะครับผมซื้อมาในราคา ห้าพันห้าร้อย เอ็ม นะครับซึ่งขายตอนนี้ยังไงก็ขาดทุนนะครับ ขายขาดทุนนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เอ็ม นะ ขาย ห้าพัน เอ็ม นะครับแล้วก็โดนหักภาษีอีก ห้าร้อย เอ็ม ลองบวกลบดูแล้วนะครับก็คือขาดทุนประมาณสัก หนึ่งพัน เอ็ม นะครับนะสำหรับโทนี่โค้ดแต่ก็ น่าจะยังเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับโทนี่โค้ดนะซื้อมาในราคาแพงนะผมคิดว่าน่าจะจับยืนคู่กับลูกุลิตนะสำหรับโทนี่โค้ดเนาะก็ถ้าเกิดว่าขายตอนนี้ยังไงก็ขาดทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของการ์ดนักเตะบางส่วนนะครับนักเตะที่เก็งกำไรไว้นะครับตอนนี้ก็กำลังทยอยขายนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละนะ ทุกตัวขายได้กำไรแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะขายออกยากสักนิดหนึ่งนะครับก็จำเป็นที่จะต้องทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับนะเพื่อที่จะสะสมเงิน เอ็ม นะครับนี่ก็เป็นนักเตะที่กำลังซื้อเข้านะครับผมนะตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็งกำไรลองไปเช็คราคาดูได้นะครับเราเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่เก็งกำไรอ่ะแล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีลีกเข้านะครับตอนนี้ในลีกของเรานะครับ ต้องการคนเพิ่มอีกแค่สี่คนเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะครบหนึ่งร้อยสมาชิกนะครับนะสี่คนเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่มีลีกเข้านะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนะว่าอยากจะเข้าลีกนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับนะ อาร์ พี จี ขีดแล้วก็ ที ดับเบิลยู นะครับย้ำไว้ก่อนนะครับก็คือคนที่จะเพิ่มเพื่อนมานะครับต้องไม่ติดลีกเดิมนะครับนะก็มีพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับคือเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับแต่ว่ายังติดลีกเดิมอยู่นะครับก็คือถ้าติดลีกเดิมเนี่ยมันไม่สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับมันไม่สามารถเชิญเข้าลีกได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีลีกเข้าครับขาดอยู่แค่สี่คนเท่านั้นนะครับผมโอเคฝากกันไว้ด้วยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่มีลีกเข้านะครับ อาร์ พี จี ขีดแล้วก็ ที ดับเบิลยู นะครับเพื่อที่จะหาสมาชิกครบหนึ่งร้อยคนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับสมาชิกลีก โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปรับชมกันเลยนะครับผม มารับชมกันเลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแลกแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับก็จะเริ่มแลกจาก หนึ่งพัน แต้มนะครับตรงนี้จะแลกได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะไปแลกในส่วนของ ห้าพัน แต้มนะครับหนึ่งครั้งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้มาลุ้นกันเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้โหได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบนะครับโอเคนะครับได้เป็นตัวอะไรนะครับผม เพื่อที่จะเอาไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษกันต่อนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ โอ้โห ได้เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าตัวไหนเราได้แล้วบ้างนะครับ ก็ จะเลือก เดาสุ่มเอาก็แล้วกันนะครับ จำไม่ได้จริงๆนะว่าเราได้ตัวไหนไปแล้วนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ขอเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ โอ้โห ได้เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด นะครับ เคยมีใครแลกตรงนี้ได้เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ไหม คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ มาครั้งที่สี่นะครับ โอ้โห รอบนี้ได้เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้เรายังไม่เคยได้นะครับผม ต่อไปเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายจะได้เป็น โอ วี อาร์ เท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม โอ้โห เราได้ หนึ่งร้อยสิบ รอบนี้ได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเอาไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษก็ตัวละ ห้าพัน แต้มนะครับ หมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาแลกเป็น ห้าพัน แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ เพื่อที่จะหาแต้มชิ้นส่วนตัวอื่นนะครับ ไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มนะครับ เคยมีใครแลกไหม แล้วก็ดวงดีอ่ะ เคยมีไหม คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ กดไปแล้วนะครับ จะได้อะไรเอ่ย โอ้โห โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็แต้มชิ้นส่วน สี่สิบ ชิ้นส่วนนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเช็คราคากันก่อนนะครับ ว่า จะได้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าราคาดีนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ เอ็ม ผมอาจจะเลือกเป็นนักเตะนะครับ ขอเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด นะครับ แล้วก็ เลือกกิจนะครับ เป็นกิจกัปตัน กองหน้านะ เป็นตำแหน่งกองหน้า เอส ที นะครับ ขอเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะครับ หกสิบ เอ็ม โอ้โห เก้าเก้าบวกนะครับ ขอเลือกเป็นแต้มชิ้นส่วนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า เผื่อนักเตะตัวใหม่ๆเข้ามานะครับ ในวันพฤหัสนี้นะครับผม โอเค มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอเลือกเป็นแต้มชิ้นส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปรับของรางวัลกันเลยนะครับ โอเค กดรับทั้งหมดนะครับ มาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ สำหรับ หนึ่งหมื่น แต้มต่อเวลาพิเศษครับวันนี้นะครับ นี่ครับได้ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบนะครับทั้งหมดสามตัวนะครับแต้มชิ้นส่วนนะครับสี่สิบนะครับแล้วก็ โอ อาร์ หนึ่งร้อยแปดแล้วก็ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวันนี้นะครับว่าเราจะแลกอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มี หนึ่งหมื่น แต้มต่อเวลาพิเศษเหมือนกันนะครับแล้วก็เราจะมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือ หนึ่งพัน แต้มต่อเวลาพิเศษเช่นเคยนะครับแล้วก็ที่เหลือจะไปแลกเป็น ห้าพัน แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะดวงดีไหมนะครับ เริ่มเลยนะครับ ครั้งแรกกดไปแล้วนะครับโอ้โหได้สูงสุดแค่ โอ อาร์ หนึ่งร้อยหกนะครับ ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าตัวไหนได้แล้วบ้างนะครับ หลักๆเลยก็คือต้องการค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ รอบนี้ได้ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับตัวนี้น่าจะเคยได้แล้วนะ น่าจะเป็นตัวซ้ำนะครับครั้งที่สามนะครับ ขอ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบ โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเต็มที่หนึ่งร้อยเจ็ดจริงๆ ครั้งที่สี่นะครับ โอเคหนึ่งร้อยสิบโอ้โหเมื่อวานเราได้ตัวนี้นะ รอบที่แล้วนะครับเราได้ตัวนี้ ครั้งที่ห้านะครับ กดไปแล้วนะครับ โอ วี อาร์ เท่าไหร่โอ้โหเต็มที่หนึ่งร้อยแปดจริงๆตัวนี้เคยได้ไปแล้วนะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับ หนึ่งพัน แต้มต่อไปก็คงจะต้องเป็น ห้าพัน แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับกดครับ จะได้เป็นอะไรนะครับ โอ้โหแต้มชิ้นส่วนนะครับหนึ่งร้อยชิ้นส่วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอ้โหถือว่าดวงดีนะครับนะ ห้าพัน แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับผม ก็ครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับของรางวัลทั้งหมดกันเลยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับก็อย่าลืมนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับนะฝากกันไปด้วยนะครับผมร้าน Cookie Land Shop นะครับ